เท่านี้เหรอ
กินกับข้าวเหนียว
อืม
พี่น้อง กินยำกับข้าวเหนียว
มาเด้อมาเด้อ
กินยำกับข้าวเหนียว
โอ้
แซ่บแซ่บ
โอ้
รับมาเห็นเนาะ
เออ
โยกเข่าเข้าไป
มีที่หนึ่งที่เดียวในโลก กินยำกับข้าวเหนียว
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
กินกินแบบ
เอากลับ
กินยำกับข้าว
รับใส่มันเด้อ
เออฮะ
เหนียว
ตักให้มันแล้ว
อร่อยที่สุดเลย
อร่อย
อร่อยมากเลย
นะ
อย่าเพิ่งเปิดเพลง
อุ้ยอย่าพึ่งเปิด
เปิดจะเพิ่งเพิ่ง
ถ้าสิตายคลิป
มาเด้อมาเด้อเอามามามาเฮ็ดดู
เอา
แซ่บแซ่บ
นะ
เอา
อันนี้ข้างนอกอ่ะไปอ่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ขา
เอาไปดูละ
ว่าสวยไหม
ยำถาดจัมโบ้เอาถ้วยมาเราลองหน่อยสิ
น่าวิ่ง
อ้าย
อาจารย์มาแห่งงาน
คนกวนวะ
ตัวกวนนี่
ตะกวน
นั่งลงนั่งนั่งดิ
หาแนวมาให้เล่นน้ำเด้อ
วันนี้หอนฮะ
เบได้นะเอาได้นี่
อยากเข้าไป
ย่างกับข้าวเหนียวบ่ นะ
แซ่บบ่
เอา
จะไปทาง
อะไร
เลย
อืมแซ่บเลย
โอ้ย
แซ่บเสยแซ่บเสย
มาเด้อมาเด้อ กินยำกันค่ะเนี่ย
อืมหัวหัว นี่หัว
ยอมปวนกินข้าวบ่เป็น
จอมป่วนก็มา
กวนเอา
มาเถอะฮะ
มาเด้อกินยำน้ำกันเด้อ อาวินเรียกหมู่ในอาวินเอ้ย
อืม
หมู่ไปใส่เหมิด
ยังยังมันตื่นบ่
เนาะ
อืม อืม
แซ่บ
อาวินได้หยังกินบ่
กินถ้วยเปล่า
อืม นี่ได้ อ๋อนี่อะไรนะอืม
กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
นี่เอา
เบิดอยู่บ่น่ะ
มันต้องห่วงสองคนคน
ตะกวนเก็บไป
จะกวนจะกวนจะสติ
เมาอ่ะ
ปลา กินได้เบิดเป็นเครื่องแล้วก็อู้คือหลายแท้วะวะ
ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้น
การที่เสียบต้องติดตาม
เฮ็ดเองชิมเองแซ่บเอง
โมแรงไปเนาะ
อืม
กินจนเบิด
มันเป็นยังเหรอ จะเบิดต้องห่วงอ่านเบิดเอง
ขออนุญาตได้บ่เบิด
เอาติ๊กต็อกที่เดียว
พยายามจะบ่เบิด
ฮะ
เอาติ๊กต็อกหน่อย
อีหนัง
เรื่องจีบกับ ควรนะแกมี
เอา
อ่าสายมุ่นสูงให้เบิ่งพี่น้อง
ไปหนาคนในเรื่อง
ถ่ายวิดีโอก่อนวะ
อืม
พูดยาใช่ไหม
หนาคนนั่ง
อ๋อนะโอ้
อ่าแล้วเราจะไป
อย่างว่า ก็ว่าเออย่ำ
ยำยำ
เออ
ได้กัน
เออ วันกินไปแป๊บเลย
เบิร์ดแดง
เบิร์ดอ่ะ
สั่นสั่นเนี่ย เราเป็นน้อง
จะได้ให้ไอ้ดินนอน
มาพายกำลังเปล่ากิน
เหมือนเองจอมกวนพักเนาะ
เนี่ยจะขึ้นมามา
ไอ้เนี่ยเดี๋ยว
เรานั่งกินเขาเนาะ
โอ้แล้วกินข้าววะ
แต่ว่าเห็ดนี่ยังกระดิกกระโดด เอาเอียงอะไรถ่ายคลิปก่อน
หมู
เฮ้ยถ่ายคลิป
เอาสบายดี เอฟ ซี นะดิ
สบายดี
ยังไงเมื่อคืนเนี่ย
หืม
คืนนี้อาการไม่ดีเลย
ปีแล้ว
อาการบ่ดีด้วย
ฟังคือหน้าฟังเขาก็ได้แบบนี้เอ้า
ต้นเสาหันก็ลูกบ่ได้อีกแล้วต้นเสาหัน ต้นเสาเอ้าคือว่าเมาคือเป็นแนวนี้เขาว่า
เอามา
อืมบัดเขาคือมันลุกได้เขาว่า มันตัวเองใช่มันยังลุกบ่ขึ้น
อืม
เอาสิ
บ่ต้นเสาของเสานี่นะนี่ต้นของเสา
มันข่าวน่าจะดู
อืม
โดยนี้ที่มันเกิด
ต้นข้าเขานะ
เอาเรื่อง
โอ้ยเนาะ
ต้องเป็นอย่างที่
แย่อ่อนแน่
อืมอ่อนเลย
เมื่อยเลย
เมื่อย
เมื่อย
จนว่าจนว่าศิลาพอแล้วบอกตัวเองบอกตัวเองลากูกินตะเปลือก
คิด
อืม มีตัวเองเป็น
ปาดจานบักใหญ่พูน พูนกระถาด
เจ้าเบิ่งว่าจะ
ว่าสิบ่หมดเกลี้ยงครับพี่น้อง
เนื้อแต่หมู
จะไม่ต่อท้องมา
เนื้อแต่หมู
บัดมื้อวานนี่ข่อยซื้อเก็บกินบ่เบิด
มันบ่แซ่บ
อ๋อแสบหลายแสบหลายครับพี่น้องเอา
ออกสมออก
โอ้คนนี้กินหลายกว่าหมู่นี่
อันนี้
เสือเดืองเนี่ย เอ้ย นี่คนบ้านมาปีเด้อเนี่ย คนบ้านมาปีเนี่ย
เขาสิเหลือเป็นพยาบาลเนี่ย
พยาบาล
พยาบาลบ้านมาปีเด้อนี่เด้อ
พยาบาลวะ
เมืองไอ้เมืองเมืองอหย่างเมืองคง
พยาบาลอยู่บ่นี้มันสิผ่านอยู่บ่นี้
แขวงสารวันบ่ บ้านจะอยู่สารวันบ่เจ้า
ตะวันเมือง
สารวันเมืองเด้อพี่น้องเด้อ
เขาบ่เอาเด้อพยาบาลที่เหลา
ตามเมืองแล้วนี่แล้วนี่คณะบาลเมือง
เอาเอาหมดเลยพี่น้อง
ได้กันบ้าน ตั้งลาง
พอกันคลิปหน้านะครับเด้อ
แซ่ระบำ
อ่ะมื้อนี้
แซ่ระบำได้นี่เด้อ
บ้านต่างด่าง
บ้านต่างๆก็มีแต่ว่า
ให้มันเอ่อ